ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาฟันธงหลังชั่งรายการมวยศึก มวยไทยเจ็ดสี ซึ่งทำการแข่งขันในเวลาประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่งนะครับนะผมเองก็เดินทางไปพากย์ให้กับเซวิ ฟัง ในเวทีช่องเจ็ดนะครับนะท่านใดที่สนใจอยากจะฟังผมพากย์มวยช่องเจ็ดในเวทีเป็นมวยหู วี พี พกเครื่องเข้าเวทีก็คิดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะฟังช่องเจ็ดช่องเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเป็นมวยหูผ่านกล่องฟังช่องเจ็ดช่องเดียวผมคิดหนึ่งร้อยบาทนะครับนะการันตีว่าผมไม่เล่นไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆสิ้นนะครับพากย์มวยเพียงอย่างเดียวแล้วก็มีข้อมูลมวยให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับฟังตัดสินใจก่อนที่มวยจะชกด้วยนะครับนะก็คือก่อนมวยชกก็มีข้อมูลให้และก็ในขณะที่มวยชกก็พากย์ราคาและก็บริการทุกอย่างให้เหมือนสมาชิกอยู่ในเวทีด้วยกันนะ ด้วยกันกับผมนั่นเองนะครับนะสนใจก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด โทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะผมเองวันนี้ก็พากย์สามช่องนะก็เริ่มจากช่องแปดต่อด้วยช่องเจ็ดแล้วก็ปิดท้ายด้วยช่องห้าเหมือนเดิมนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับเป็นการฟันธงหลังชั่งหลังจากที่นักมวย ชั่งน้ำหนักเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มีนักมวยตกตาชั่งด้วยนะครับนะมีนักมวยตกตาชั่ง ชั่งแล้วไม่ผ่านด้วยนะครับ คู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง เอ เจ ก็กลมเกลียวด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็มาขาดเล็กน้อยไม่ใช่มาขาดเล็กน้อยครับมาเกินเล็กน้อยมาเกินจุดสองแต่ว่าใช้เวลาลดประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับนะข้อมูลของผมเป็นข้อมูลที่จริงและก็เชื่อถือได้นะครับนะสามารถนำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจได้ในทันทีนะครับ สองขีดของทางด้าน เอ เจ ใช้เวลาลดก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับนะทางด้านของ เอ เจ นี่ ในเรื่องของเนื้อตัวก็วันนี้ก็ถือว่าเนื้อตัวดีครับนะเนื้อตัวดีรูปร่างก็คงจะใกล้เคียงกันนะครับนะใกล้เคียงกันเลยนะครับนะก็อายุสิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนจากปทุมกระดูกมวยก็ชกประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครั้งนะซ้อมอยู่ปทุมครับปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ปีหกเจ็ด หกแปดชกไปหกครั้งก็ชนะสามเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่ห้าและแพ้สามเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สองยกที่ห้าครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็หกครั้งชนะสามครั้งน็อกหนึ่งครั้งยกที่ห้าแล้วก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สองกับยกที่ห้านะครับชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้สองครั้งก็ชนะคะแนนทั้งสองครั้งก็แสดงว่าชกช่องเจ็ดเก่งด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็เป็นมวยขวาครับร่างสูงยาว ก็ใกล้เคียงกันแหละนะทรงมวยก็ฝีมือบูนเข่าในครับลูกแรกเก็บการวัดทำได้ดีมีทั้งนอกปีไหนชอบวงนอกวงในก็ดูว่าจะอย่างใกล้เคียงกันนะครับอาวุธมวยก็ความหนักแรงก็ดูว่าจะเป็นรองคู่ชกเล็กน้อยแต่ว่าหยุดหายไปนานพอสมควรครับเนื่องจากว่าป่วยเป็นโรคไซนัสนะครับนะป่วยเป็นไซนัสก็ไซนัสก็เป็นน่าจะเกี่ยวกับจมูกนะครับนะก็เป็นระบบการหายจงหายใจประมาณนี้นะครับนะก็ต้องนำไปพิจารณาด้วยว่าวันนี้จะหายใจคล่องเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ส่วนทางด้านกับฝ่ายเงินเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนก็อายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเท่ากันจากเพชรบูรณ์กระดูกมวยในชกมาเป็นร้อยนะซ้อมอยู่ที่วอสุขสันต์เพชรบูรณ์ครับปล่อยๆใน ห้าสิบห้า กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เพราะเป็นมวยรอบ ปี หกเจ็ด หกแปด นี่ชกมาแล้วแปดครั้งก็ชนะ ห้า เป็นการน็อกสามครั้งในยกที่ สอง สาม สี่ แล้วก็แพ้สามครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สามสิบครั้งนะแตกต่างจากทางด้านฝ่ายแดงที่ชกเพียงหกครั้งเท่านั้นน็อกคู่ชกสิบครั้งเป็นการน็อกภายในสามยกมากที่สุดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์น่าจะยืนระยะครบห้ายกถ้ามีการน็อกกันเกิดขึ้นก็ยังอ่านว่าต้องเป็นทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนเป็นฝ่ายชนะน็อกนะครับนะเพราะว่าที่ผ่านมาสามสิบไฟต์ผ่านศึกเหนือเสือใต้ของหนักของแข็งของแรงมาเยอะไม่เคยแพ้น็อกไข่ด้วยนะครับนะเชยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดในแปดครั้งก็ชนะสามครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งที่สามแล้วก็แพ้คะแนนห้าครั้งนะครับ เคยพลิกแพ้คู่ชกมาเมื่อวันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้ามกราคมหกแปดในมวยรอบปูนเสือนัดแรกนะครับนะวันนั้นก็พลิกแพ้ขึ้นมาก็ต่อแพงนะสองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับนะแต่ว่าสุดท้ายก็พลิกแพ้ไปนะครับ วันนั้นก็ถือว่าตัวนักมวยก็เพิ่งจะมาเขาเรียกว่าชกมวยรอบครั้งแรกแล้วก็อาจจะยังไม่เต็มที่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าวันนี้ทุกอย่างนั้นนัดสุดท้ายผู้ชนะ เท่านั้นครับที่จะมีพื้นที่ต่อไปในมวยรอบปูนเสือนัดนี้นะครับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปรูปร่างจะปาดหัวตัวเท่านะทางมวยก็จะต้องเป็นทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์ครับที่วันนี้ตั้งใจยนอย่างมากที่จะเอาเป็นฝ่ายชนะแล้วก็อยากจะเข้ารอบต่อไปด้วยนะครับนะส่วนด้านของฝ่ายแดงเมื่อเช้านี้น้ำหนักตึงมากเลยนะสองขีดนี่ใช้เวลาลดเป็นชั่วโมงนะครับลดไม่ลงนะก็ดูว่าหยุดหายไปนานด้วยนะครับเพราะว่าป่วยเป็นโรคไซนัสนะครับนะต้นๆก็คู่คี่สูสีแหละแต่ผมก็ยังเชื่อว่าหลักเหลี่ยมฝีมือมวยของทางด้านเพชรรุ่งโรจน์ที่ดีกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราส่วนอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฟันธงหลังชั่งคู่ที่หนึ่งเป็น ทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนให้อัตราสัดส่วนจะชนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และให้เป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นของช่องเจ็ดในวันนี้เลยนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงรุ่งทะยานฟ้าพบกับทางด้านรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างพัฒนาฝ่ายน้ำเงินยอดบัวงามลูกกันทระนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ทางด้านของรุ่งทะยานฟ้าก็มาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปดขาดไปจุดสองนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดบัวงามลูกกันทระมาชั่งได้หนึ่งร้อย สิบสี่จุดสี่ ลดไป สองจุดสี่ นะครับนะก็ใช้เวลาลดประมาณ สอง ชั่วโมงนะก็ลดไปได้ หนึ่งจุดสี่ ปอนด์ครับเหลืออีกหนึ่งปอนด์ตัวนักมวยไม่ไหวนะครับนะตัวนักมวยจะเป็นลมนะสุดท้ายทางด้านยอดบัวงามก็ทิ้งนะครับนะทิ้งมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ไปนะก็เป็นการชกนอกรอบนะครับเป็นอันว่ายอดบัวงามตกตาชั่งหลังจากที่น้ำหนักเหลืออีกหนึ่งปอนด์นะครับตัวนักมวยใช้ วิธีการลดแล้วนะครับนะทุกวิธีทางนะครับนะลดแล้วทุกวิธีทางแต่ว่าลดได้แค่ หนึ่งจุดสี่ ปอนด์ในเวลา สอง ชั่วโมงที่เหลือ หนึ่ง ปอนด์ไม่ไหวจริงๆครับนักมวยไม่ไหวจริงๆนะอ่าอันนี้ <coughs> ไม่ไม่ไม่มีการงอแงหรือว่านู่นนี่นั่นเพราะว่ามวยรอบปูนเสือมันไม่สามารถที่จะขอกันได้อยู่แล้วนะ ไม่สามารถที่จะซื้อน้ำหนักอะไรกันได้อยู่แล้วนะครับนะก็คือตกจริงนะครับแล้วก็เหนื่อยจริงนะลดเหนื่อยจริงจะเป็นลมจริงเดินไม่ไหวต้องประคับประคองกันทีเดียวเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ก็ สถานการณ์บนเวทีผมเชื่อว่าไม่น่าจะฟื้นเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของยอดบัวงามนะทางด้านของรุ่งทะยานฟ้านี่ก็อายุ สิบห้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนจากโคราชนะกระดูกมวยประมาณสัก สี่สิบ ไฟซ้อมเชียงใหม่ปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมไปชกไปหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ปีหกแปดชกไปสองครั้งก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับชกช่องเจ็ดแล้วสองครั้งชนะหนึ่งแพ้หนึ่งก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบุสุดูดันยันห้ายกระบุท่าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับเป็นมวยเข่ากระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยเป็นรองและก็เคยแพ้คู่ชกมาแล้วด้วยนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดบัวงามลูกอันทราอายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนเท่ากันจากมหาสารคามแต่นัดนี้ซ้อมอยู่ที่สอสมานกาเมนต์นะครับนะไม่ได้ซ้อมที่มหาสารคามนะมาซ้อมที่สอสมานกาเมนต์เนี่ยยี่สิบเอ็ด วันนะก็คือ สาม สัปดาห์แต่ว่าการควบคุมน้ำหนักนั้นถือว่าไม่ผ่านนะครับนะทำน้ำหนักควบคุมน้ำหนักกันไม่ดีนะครับสตาร์เทรนเนอร์ที่สอสมานกาเมนต์นะครับนะก็ก็เป็นที่น่าเสียดายมากเลยครับนะน้ำหนักปล่อยๆใน ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับนะก็คือจะชกเวทประจำในจะชกอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะวันนี้ หนึ่งร้อยสิบสอง ลงเอาไม่ลงจริงนะก็ปี หกเจ็ด หกแปดในชกไปแล้วทั้งหมดก็หกครั้งก็ชนะสี่เป็นการน็อกสามครั้งแล้วก็แพ้สองครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่สิบห้าครั้งน็อกเจ็ดครั้งเป็นการน็อกภายในสามยกมากที่สุดแล้วก็แพ้สี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกสามครั้งด้วยนะครับนะเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสี่ครั้งชนะสามครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่สอง สามแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งครับ ชกกันมาหนึ่งครั้งวันนั้นก็ชนะคะแนนไปในยกท้ายๆนะครับนัดแรกนะก็คือคือฝีมือมวยอะไรต่างๆนะดีกว่านะครับนะดีกว่าทุกอย่างนะแต่ว่าวันนี้สภาพร่างกายจะเป็นแบบนี้อะไรนี่ก็ต้องดูบนเวทีนะครับนะก็ตอนแปดโมงกว่าเพิ่งจะเพิ่งจะประกาศว่า ไม่เอาแล้วนะครับนะก็คือยอมแล้วยอมแพ้ไม่ทำหนักแล้วสภาพร่างกายแย่วันนี้เจอบทเบียดหนักๆนะครับนะมวยเนี่ยปล้ำฟัดและตีไปเรื่อยไม่ต้องอะไรมากมายนะครับถ้าเกิดว่ารุ่งทะยานฟ้าไม่โดนศอกแตกซะก่อนหรือว่า เกมระยะยาวอะไรต่างๆเนี่ยผมดูว่าทางด้านของรุ่งทะยานฟ้าดีกว่าเลยนะครับนะเพราะว่าตัวนักมวยนั้นถือว่าตั้งใจที่จะเข้ารอบด้วยเช่นกันเขาบอกไม่กลัวนะครับนะชกกันมาแล้วไม่กลัวนะวันนี้ก็ซ้อมมาเต็มที่หนึ่งเดือนเต็มนะครับ สภาพร่างกายของทางด้านรุ่งทะยานฟ้านั้นดีกว่าอย่างมากนะครับนะก็ต้นๆก็ใครเย็นเล่นช้านิดนึงนะถ้าใครชอบรุ่งทะยานฟ้านะครับดูว่าเพราะว่ารอดบัวงามเขายังไม่หมดน่าจะยังสู้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายุบย่นเมื่อไหร่ในทางด้านของรุ่งทะยานฟ้าก็คงจะแทงเจ็บเลยนะครับนะ ฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ด้านของรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างให้อัตราสัดส่วนที่ชนะในนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงยอดเสกสรรรถสวยจากเจดพัฒนาเข้าฝ่ายน้ำเงินยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงก็ขาดไปจุดสองส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเกินมาจุดหกแต่ว่าใช้การลดประมาณสามสิบนาทีก็ชั่งทีเดียวผ่านเช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของน้ำหนักทางด้านของยอดเพชรถือว่ามาเต็มแต่ไม่มีปัญหาในการลดนะครับ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงยอดเสกสรรอายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนจากอุบลนะก็กระดูกมวยก็ประมาณสักห้าสิบไฟซ้อมอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับปล่อยๆก็หกสิบสี่กิโลกรัมไปชกประจำก็หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ปีหกเจ็ดหกแปดในชกแล้วหกครั้งก็ชนะสี่แพ้สองชกมากลุ่มมายี่สิบเจ็ดครั้งน็อกหกครั้งแล้วก็แพ้น็อกสองครั้งนะครับนะเคยชกช่องเจ็ดมาแล้วสองครั้งชนะน็อกหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งนะครับนะก็เคยแพ้มาครับ เคยแพ้เคยเคยแพ้มาวันนั้นก็เคยแพ้มานะครับนะก็เมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาคมหกเจ็ดพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดเพชรเพชรพรหมคุณอายุยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนก็สูงกว่าประมาณสิบเซนจากโคราชกระดูกมวยประมาณสักหกเจ็ดสิบไฟ ก็ปล่อยๆก็ประมาณสักหกสิบห้ากิโลกรัมนะไปชกประจำก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ปีหกเจ็ดชกไปหกแปดปีหกเจ็ดหกแปดชกไปแล้วสี่ครั้งก็ชนะสามน็อกหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครับชกไปที่ประมาณยี่สิบห้าครั้งน็อกสามครั้งแล้วก็แพ้น็อกสามครั้งชกช่องเจ็ดมาแล้วสามครั้งก็ชนะหนึ่งแพ้สองนะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้เปรียบทรงมวยก็ฝีมือเข่าในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงหลังจากที่มาอยู่ค่ายเพชรพรหมคุณนี่ก็ชนะรวดมาโดยตลอดเลยนะครับเมื่อเช้าทีมงานนี่ก็ถือว่าเข้มแข็งมากนะครับนะก็มาทีมงานเข้มแข็งรอรถทีเดียวผ่านเลยนะก็คงจะตั้งใจที่จะ ชกกันอย่างเต็มที่เลยนะครับมวยคู่นี้ก็ต้นๆฝีมือมวยก็อยู่ที่ด้านของฝ่ายแดงครับปลายๆนี่เข่าในก็อยู่ที่ทางด้านของยอดเพชรนะก็เนื้อตัวดีครับการเตรียมซ้อมดีบำรุงถึงก็ยังมองว่าทางด้านของยอดเพชรน่าจะเบียดเอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับฟันธงหลังชั่งยังให้ไปที่ทางด้านของยอดเพชรเพชรพรหมคุณให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะในเรื่องนี้อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็ให้เป็นมวยเด็ดตัวเองชอบด้วยนะครับวันนี้ชอบทางด้านของยอดเพชรมากๆเลยนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของยอดเพชรเพชรพรหมคุณนะครับคู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงอเล็กสิงห์มาวินพัฒด้านของฝ่ายน้ำเงิน หนึ่งสยาม หนึ่งสยามสอเดชพันธ์มวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์เป็นการชิงแชมป์นะครับนะก็เป็นการชิงแชมป์ว่างนะทางด้านของอเล็กนี่รูปร่างนี่ก็ไม่ได้ต่ำเตี้ยเท่าไหร่มากนักนะครับนะก็น่าจะปาดหัวตัวเท่าเลยนะวันนี้เพราะว่านักมวยฝรั่งนี่ก็ถือว่า สูงสูงขึ้นไวครับนะวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองก็ต่ำกว่าประมาณสักห้าเซนได้นะผมดูหลังจากที่ยืนเทียบกันนะแต่ถ้าในรูปเนี่ยมันจะเท่ากันก็จะปรับรูปให้เท่ากัน ทางด้านของฝ่ายแดงอเล็กนี่อายุสิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนจากฝรั่งเศสกระดูกมวยเจ็ดสิบไฟนะซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินครับปล่อยๆห้าสิบสาม ห้าสิบห้ากิโลกรัมเลยนะเวทชกประจำก็ก่อนหน้านี้ชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับนะแต่ว่าวันนี้ขึ้นมาชกหนึ่งร้อยแปดปีหกเจ็ดหกแปดได้ชกไปห้าครั้งก็ชนะตั้งห้าครั้งเลยเป็นการน็อกหนึ่งครั้งยกที่สองชกเวทีมวยกรุงมาสิบห้าครั้งน็อกกุชกห้าครั้งและยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีมวยกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ เคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดในสี่ครั้งก็ชนะทั้งสี่ครั้งด้วยนะครับนักก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนเตะต่อยอาวุธมวยหนักแรงทุกลูกวงในก็มีขวางในไส้เดินแทงนะต้นๆผมอ่านว่าออกนำก่อนนะครับนะถ้าจะแพ้ก็น่าจะพลิกในยกท้ายๆนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งสยามสเดชพันธ์อายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนก็สูงกว่าประมาณ ห้าหก เซนจากจังหวัดตรังกระดูกมวยห้าหกสิบไฟซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์ปล่อยๆนี่ก็ห้าสิบสามกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้าปอนด์ปีหกเจ็ดหกแปดชกไปทั้งหมดได้แปดครั้งก็ชนะหกเป็นการน็อกสามครั้งในสามยกทั้งหมดแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาสิบห้าครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชกสี่ครั้งแล้วก็แพ้น็อกสองครั้งในยกที่สี่ทั้งสองครั้งหนึ่ง สอง สามไม่เคยแพ้น็อกใครเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สามในมวยคู่นี้ต้องสู้กันสนุกพลิกไปพลิกมาอย่างแน่นอนนะครับเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดในเจ็ดครั้งก็ชนะห้าครั้งเป็นการน็อกสามครั้งเป็นการน็อกภายในสามยกทั้งหมดแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งครับแล้วก็ผลงานในชนะมาสี่ไฟต์ติดต่อกันที่ช่องเจ็ดสีเลยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งคู่ชกช่องเจ็ด ชนะมาแล้วสี่คนละสี่ไฟต์ติดต่อกันก็ถือว่าเก่งทั้งคู่เลยนะครับนะ แต่ว่าจะชกเวทใหญ่กว่าอยู่ประมาณสัก สองสาม ปอนด์นะครับก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวได้เปรียบเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือเข่าในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าต้นๆไม่ค่อยอาวุธเท่าไหร่นะครับนะชนะได้ต้องปลายๆเพราะเป็นมวยที่เก่งในยกที่สี่นั่นเองนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็คงจะสู้กันสนุกนะในช่วงสามยกแรกน่าจะเห็นตัวชนะกันปลายๆยกสี่นะครับนะต้นๆผมอ่านว่าอเล็กออกนำก่อนนะครับมวยขึ้นไปก็ไม่ต้องคิดมากเพราะว่าเป็นมวยเดินทำมวยขยันนะเดี๋ยวผมก็จะต้องสั่งให้สมจิตเข้าที่อเล็กก่อนนะครับนะแล้วก็พอมีราคาดีๆสาม สี่ ห้า หนึ่งก็ให้ออกตัวมาลุ้นที่ทางด้านของหนึ่งสยามนะครับก็ถือว่าอ่า อ่าเอา play safe ไว้ก่อนนะครับนะเอาแบบปลอดภัยไว้ก่อนนะครับนะเราจะไม่วัดใจกรรมการนะครับนะหลังจากที่รับประทานสองข้างแล้วก็อยู่ที่ว่าใครจะชอบใครจะให้ใครได้เป็นแชมป์ใครอยู่ที่วาสนาด้วยนะครับนะว่าใครจะเป็นแชมป์ช่องเจ็ดสีนะครับส่วนตัวผมยังเห็นว่าผู้ที่จะเป็นแชมป์ในนัดในวันนี้ก็คือหนึ่งสยามสเดชพันธ์นะครับนะก็ยังชอบไปที่ด้านของหนึ่งสยามสเดชพันธ์ฟันธงหลังชั่งหนึ่งสยามสเดชพันธ์เป็นแชมป์นะครับนะ คู่ที่ห้าครับเป็นให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะกันอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่ที่ห้าครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงคิมสพงอมรพัฒนกฝ่ายเงินแก้วมรกตเกียรติชัชนันมวยคู่นี้ก็ชกกับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับนะทางด้านของคิมนี่ก็เมื่อก่อนก็ชกอยู่ที่ สายเพชรยินดีนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่มาใหม่นะครับนะเคยชก เวทีเมืองกรุงมาแล้วส่วนทางด้านของผู้ชกนี่ มาแล้วก็กลับเลยนะครับนะมาช่างเสร็จแล้วก็กลับเลยนะครับนะก็ยังไม่ได้ทันพูดคุยอะไรนะก็ยังชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายแดง คิมสพงอมรนะครับนะก็ครบถ้วนกันทั้งห้าคู่นะครับวันนี้เป็นมวยรอบมวยชิงแชมป์ก็คงจะไม่น่าจะเกินห้าคู่นะครับนะถ้ามีการถ่ายทอดคู่ที่ห้าผมเองก็จะพากให้สมิกฟังด้วยนะครับนะศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ฟังข้อมูลมวยก่อนชกผมแล้วอยากจะฟังผมพากมวยก็โทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ